MO CHANNEL สวัสดีค่ะ กับแนวทางรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งสิงหาคม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล MO CHANNEL สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ เริ่มชุดแรกของแอดทัชชุดสามตัว สามศูนย์ศูนย์ สามหนึ่งเก้า สามสองแปด สามสามเจ็ด สามสี่หก สามห้าห้า สามหกสี่ สามเจ็ดสาม สามเก้าหนึ่ง สามแปดสอง ส่วนชุดสองตัวให้เน้น เก้าห้าห้าเก้า นะคะ ต่อไปเป็นของรัชนกนำโชค ให้เน้นสองตัว เจ็ดสองสองเจ็ด ค่ะ สองเจ็ดเจ็ดสอง ก็ตามกันมาหลายงวด จะออกงวดไหนต้องตามลุ้นกันดูนะคะ ต่อไปเป็นแนวทางขนมไทยแม่สลี เด่นห้า ห้าสี่ ห้าหก ห้าแปด กัน เก้าห้า นะคะ ส่วนสามตัว หกสี่หนึ่ง เก้าสี่ห้า สองแปดแปด ชุดต่อไปเป็นของแอดณัฐนันท์ หนึ่งสองหนึ่งแปด สองแปด ค่ะ ต่อไปเป็นชุดเลขรับทรัพย์ งวดที่แล้วให้ สองหนึ่งสามสามหก เข้าล่างเข้าบน ส่วนงวดนี้มี แปดหนึ่งหนึ่งห้า ห้าเจ็ด เจ็ดสอง แปดหนึ่งห้า เจ็ดสองศูนย์ ลองดูกันนะคะ งวดนี้จะเข้าหรือไม่ แนวทางต่อไปเป็นของ แอด พี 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 ให้ล่างอย่างเดียวนะคะ มาตรงตรง ศูนย์สาม ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ค่ะ อาแปะลงสี สามตัว ห้าหนึ่งหก สามเจ็ดศูนย์ สองตัว สามสอง ห้าหนึ่ง ศูนย์สอง ค่ะ มักกะจัดโลด สามตัวให้เน้น แปดสามหนึ่ง แปดสามสอง แปดสี่หนึ่ง แปดสี่สอง ค่ะ ส่วนแนวทางชุดสองตัว เน้นเน้น สี่หนึ่ง สี่สอง ลอง สามหนึ่ง สามสอง นะคะ ถ้าชอบหรือตรงใจก็จัดไปโลด แนวทางของลอดช่องไทย ให้ สี่ห้าแปด ศูนย์เก้าแปด ห้าแปดเก้า สองตัว สี่ห้าแปดศูนย์ เก้าศูนย์ ค่ะ ส่วนเน้นๆสายด่วน ห้าแปดแปดเก้า ค่ะ แนวทางชุดของแอดสาวน้อย เก้าสาม ศูนย์หก ห้าศูนย์ ห้าเก้าสาม เก้าศูนย์หก ค่ะ ต่อไปกับสายด่วนซองละแสน ให้เน้นหก หกหนึ่งหก สามหนึ่งหก ห้าหนึ่งหก เม็ดเดียว หนึ่งหกหกหนึ่ง นะคะ ชุดต่อไปเป็นของแอดญ้ออินเตอร์ บนเน้นสี่กับหก สามตัว สี่เจ็ดหก สี่แปดหก สี่แปดเจ็ด สองตัวเน้น แปดสี่ แปดหก กัน สี่หก เจ็ดหก นะคะ ล่างให้เน้นสองกับศูนย์ จับคู่เน้น สองศูนย์ สองสี่ กัน สองห้า เจ็ดศูนย์ ค่ะ หรือถ้างบน้อย แอดญ้อก็เน้นให้ สี่แปดหก แปดหก ล่างเน้น สองศูนย์ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ เลขล็อกกองสลาก ให้สองตัวล่าง เจ็ดหนึ่ง สามตัวบน ศูนย์เจ็ดสอง ค่ะ ชุดดับเครื่องชน บนอย่างเดียว ห้าเจ็ดหนึ่ง ห้าหกหนึ่ง ค่ะ มังกรนาคราช ชุดสองตัวล่าง สองหก สองเจ็ด เน้นๆนะคะ อีกชุดเป็นสองตัวคู่โต๊ด สามหนึ่ง สามสอง สี่หนึ่ง สี่สอง ห้าหนึ่ง ห้าสอง หกหนึ่ง หกสอง นะคะ ชุดสุดท้ายที่ทุกคนรอคอย แอดมิสเตอร์บอล ของมิสเตอร์บอลก็เข้ามาแล้วหลายงวด งวดนี้สามตัวบน แปดห้าสาม เก้าห้าสาม ศูนย์ห้าสาม แปดศูนย์สาม เก้าศูนย์สาม ศูนย์ศูนย์สาม สองตัวให้วิ่งลูดสาม เจ็ดสาม ห้าสาม ศูนย์สาม สี่สาม เจ็ดสี่ ห้าเจ็ด ศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้า ให้เน้น ห้าสาม กับ ศูนย์สาม นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ